มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไทยเข้าสู่สภาวะลานีญา อากาศหนาวเย็นไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ดอกเตอร์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ อาจารย์ประจำภาควิชา ชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเรื่องลานีญา พร้อมทั้งระบุว่าจะทำให้หน้าร้อนของประเทศไทยปีนี้ไม่ร้อนจัด จากที่เมื่อวานผมโพสต์ข่าวดีว่าตอนนี้ทางหน่วยงานของประเทศสหรัฐอเมริกาได้ confirm แล้วว่าเราจะเข้าสู่สภาวะลานีญาอย่างอ่อนๆแล้วนะ ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ล่าสุดนะคะ ทางกรมอุตุได้โพสต์ข้อความแล้วก็ข้อมูลถึงการพยากรณ์อากาศของประเทศไทยที่จะได้รับผลกระทบจากสภาวะลานีญานี้โดยสรุปคร่าวๆคือ จะทำให้ฤดูร้อนปีนี้ไม่ร้อนจัดสุดรุนแรงเหมือนปีก่อนๆ แต่ก็ต้องคอยอัปเดตเรื่อยๆ โดยสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ตอนนี้แม้ว่าจะหนาวน้อยลง แต่ว่าอากาศยังหนาวเย็นไปจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ สอง จากนั้นจะเข้าสู่ฤดูร้อนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม และจะได้รับผลกระทบจากสภาวะลานีญาอ่อนๆ หรือไม่ก็อยู่ที่ค่ากลาง กระแสลมที่พัดปกคลุมประเทศไทยจะเปลี่ยนเป็นลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น สาม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมจะมีความชื้นอยู่บ้าง มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเป็นระยะ สี่ ช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายนจะเป็นช่วงฤดูร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดจะอยู่ในช่วงนี้ แต่จะไม่ร้อนแรง ไม่ร้อนจัดติดต่อกันหลายวันเหมือนปีก่อน เนื่องจากมีฝนฟ้าคะนองและมีความชื้นสูง แต่อาจจะมีอากาศร้อนจัดเป็นช่วงๆ ห้า คาดว่าฝนจะค่าสูงกว่าปกติโดยเฉพาะในช่วงเมษายน ถึงพฤษภาคม แต่จะต่ำกว่าค่าปกติในเดือนมิถุนายน โดยอาจจะมีฝนทิ้งช่วง ดังนั้นต้องมาติดตามและก็ลุ้น ช่วงกลางปีว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดค่ะ ไทยเข้าสู่สภาวะลานีญาหนาวถึงเดือนกุมภาพันธ์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ